สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวขนมนะครับตลาดน้ำอโยธยานะครับเริ่มจากอันไหนก่อนดีทาร์ตไข่นะครับผมนี่คือที่ในตลาดนะครับนี่นะนี่ชิ้นละสิบบาทนะครับมันเย็นแล้วนะเดี๋ยวผมลองชิมก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้ตากล้องมันเก็บภาพสวยๆแล้วกัน ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่มันเล็กไปอ่ะยังไม่อิ่มเลย <laughs> แต่ก็ต้องทำไงได้ครับชิ้นละสิบบาทเนาะมันก็ต้องมีแหละครับสายไหมอยุธยานะครับก็นี่นะนี่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวม้วนให้เพื่อนๆดูแล้วกันไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะแต่ละเจ้าเนาะก็มันก็มีสูตรแตกต่างกันบางบางเจ้าก็จะมีกลิ่นแค่ใบเตยแล้วก็ไม่มีงาแต่บางเจ้าก็คือแผ่นเรียบๆธรรมดาอะไรแต่ของพวกเราน่าจะเป็นกลิ่นใบเตยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ลองชิมนะเห็นไหม เป็นสีเขียวๆแล้วก็มีเม็ดเขาเรียกเม็ดอะไรนะงางางาผมลองชิมคนแรกก่อนนะครับ แน่นๆแหละ ตามที่ผมพูดนะเส้นก็เหมือนกันครับหวานๆแต่ว่าจะแตกต่างตรงที่แป้งนะ นี่ได้กลิ่นใบเตย นะแต่งาดำกัดไม่รู้สึกงาดำเลยแต่ก็อร่อยอยู่นะเพราะว่าสดไงเพิ่งไปซื้อมาแล้วก็มารีวิวเลยครับกินคนเดียวมันก็จะกระไรอยู่เอ้าตากล้อง เอาลองลองวิจารณ์หน่อยสิ เอาผู้สนับสนุน กินเปล่า ลองวิจารณ์หน่อยสิเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อร่อยอยู่อร่อยอร่อยใช้ได้
อร่อยอยู่นะครับผมอีกคนนะครับ อ่าอ่าอ่านี่คือไงอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
อร่อยอยู่นะครับผมโอเคเมนูที่สองก็หมดไปแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปก็คือเมนูในถุงนี้นะฮะเพื่อนๆจำขนมวัยเด็กหน้าโรงเรียนกันได้หรือเปล่าผมมาอ่าตลาดอยุธยาใช่ไหมตลาดน้ำอยุธยาผมไปเจอมานะแล้วก็สุ่มซื้อมานะครับโคตรน่าคิดถึงอ่ะจำได้ไหมตอนเด็กๆอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดคือแท่งหนึ่งอ่ะแถวหนึ่งอ่ะบาทหนึ่งอ่ะแต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะแต่ผมซื้อมากัดกินอ่ะต้องอมก่อนนะอมอมให้มันละลายแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วก็ค่อยกัดนะค่อยกัดนะโคตรน่าคิดถึงแต่ว่าผมซื้อรสนมมาอย่างเดียวนะครับผมรสช็อกโกแลตไม่ได้ซื้อมาน่าเสียดายเดี๋ยวผมขอลองชิมก่อน ปึ๊บ แม่ค้าเขาจะแบ่งเป็นแถวเป็นแถวไงนี่แถวละบาทแล้วก็ เปาะอุ้ยไม่เปาะอ่ะนี่เปาะมาปึ๊บ อืม นะครับอมไว้นะ นะครับ อืมถือว่าอร่อยแต่ไม่ได้ซื้อรสช็อกโกแลตมา ต่อมาก็ชิ้นที่สองกันนะครับผมคืออะไรเอ่ยอ่าสุ่มมาแล้วกันนะครับผมปึ๊บ นี่ ไม่คู <laughs> ไม่รู้นะแต่น่าจะเป็นเยลลี่อ่ะเยลลี่อ่าถ้าจำไม่ผิด อันละห้าบาทปะชิ้นชิ้นละบาทอ่ะแล้วมันใส่ซองมาแล้ว แล้วแต่ละคนจะชอบสีอะไรสีส้มนี่คือก็กลิ่นส้มอะไรเงี้ยสีเหลืองก็กลิ่นเอ่อสับปะรดมั้งนะครับสีม่วงก็กลิ่นองุ่นอะไรนะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะครับเดี๋ยวลองดูดิ นี่นะครับ อืม ใช่ด้วยใช่ด้วย สีม่วงคือองุ่น อืม ได้คิดถึงวันเก่าๆ อ่าอันไหนดีอันไหนดีอันไหนดี จึ๊บ นี่ นี่จำกันได้ไหมครับจำกันได้ไหม มันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆชิ้นแผ่นเล็กๆครับวงกลมๆอะไรเงี้ยครับผมแต่คนชอบแบบน่าจะกินแอปเปิลมั้งมันเป็นของจีนมั้งครับเป็นภาษาจีนอ่ะ <laughs> คือคืออ่านไม่ออกเลยนะ <laughs> อ่านไม่ออกแต่ว่ารู้สึกอร่อย แล้วก็ไม่เห็นออยไม่เห็นอะไรเลยนะอันนี้พูดตามจริงนะตอนเด็กๆคืออย่างน้อยอันละเท่าไหร่นะ อันละบาทหรือเปล่าหรือว่าสองบาทนั่นแหละไม่อยู่ครับแต่ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นนะ แต่ว่า ก็อร่อยอ่ะอร่อยมากเลย อืม ก็ชิ้นต่อไปนะครับใกล้จะหมดแล้วแหละเอาไงดีเอาไงดี อืม นี่ แมวจำแมวได้ไหมครับจำแมวสีดำๆนะฮะ ที่ชอบบอกว่าเฮ้ยนี่ไง บุหรี่ก็คือง่ายๆครับบุหรี่ของเล่นอ่ะบุหรี่เด็กอ่ะบุหรี่เนี่ยแล้วเราชอบเนาะเนี่ยแต่มันก็คือหมากฝรั่งนั่นเองนะครับ เหมือนไมมิ้นท์อะครับผมจะเย็นๆหน่อยอ่ะ อืม อ๋อฮะ เรื่องรวมกันอ่ะ จะเป่าเป็นลูกโป่งได้นะ อ่ะต่อไป นี่ นี่โคตรนิยมเลยนะโคตรนิยมเลยนะตอนเด็กๆอ่ะอมไปหวานๆปุ๊บแล้วก็จะรู้สึกเปรี้ยวนะครับถ้าหวานๆหมดปุ๊บก็จะเหลือไอตัวก้อนแดงๆข้างในนะครับนะน่าจะเป็นบ๊วยมั้งครับ แต่ว่า ชอบอะชอบหวานๆอะ เออแล้วก็คายทิ้งนะ แต่ชอบดูอย่างเนี้ย ขอให้ผมหวานมันหมดก่อนครับ เย่ๆ นี่ชิ้นสุดท้ายผมนำเสนอมากตัวนี้คือ จำได้ไหมเป่าเป็นลูกโป่งแค่ ชิ้นเดียว ก็เป่าได้แต่ผมจะลองดูนะครับก็คือหลังจากที่รสชาติหวานไปหมดไปแล้วนะ ก็เราจะมาเป่าลูกโป่งกันนะฮะ คือยิ่งหลายๆอันปุ๊บยิ่งเป่าได้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็ข้างในนี่ <laughs> ข้างในเนี่ยมันจะเป็นรูปพวกกันดั้มไอตัวหุ่นยนต์นะครับไม่ใช่กันดั้มเป็นตัวหุ่นยนต์นะ เดี๋ยวผมจะให้ตากล้องมันถ่ายนะ นะครับข้างในนะครับ นะ นะตากล้องมันถ่ายนะ หมดไปแล้วนะครับพวกนี้นะก็คือพวกนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อยก็ไม่แพงเท่าไหร่อันละสิบบาทแต่แพงไปที่ของอย่างอื่นมากกว่านะครับผมของฝากอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับถ้าเราไปเที่ยวที่ไหนแล้วไป เอ่อเจอขนมหรือว่าของอะไรน่าสนใจของถิ่นๆนั้นๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาแชร์ประสบการณ์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับผม